สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนวิดีโอนี้จะทำกันเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ 32 36 39 51 54 58 ไป3ได้ ไป7ได้ ไป1ได้ ไป5ได้นะคะ เมื่อวานก็ลงไปให้แล้วนะคลิปหนึ่ง วันนี้มาชุดเต็มเฉยๆ เป็นชุดเฉยๆนะคะ เป็นชุดเฉยๆนะ ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละค่ะ ชุด 2914 ลานี่ นี่นะทุกคน สามารถไป3ได้ไป5ได้ไป1ได้ไป7ได้ วันนี้ต้องพึ่งอาจารย์ดาวอีกแล้วนะคะสำหรับสาวลาวนะคะ จะพาไปจีบสาวลาวนะคะ นี่นะคะทุกคน ก็จะพึ่งอาจารย์ดาวอีกแล้วนะคะ อาจารย์ดาวนะคะของเราจะมาหรือเปล่า ไป3ได้ไป5ได้ไป1ได้ไป7ได้นะคะ ทุกคนประมาณนี้แหละนะคะผิดถูกอย่าว่ากันนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน อ่ะไปจีบสาวลาว ขอให้โชคดีนะคะ บอกไว้เลยถ้าไม่มาเดี๋ยวมาซ่อมให้นะคะทุกคน นะ แต่ว่าก็ชอบ2เหมือนกันเนาะ ชอบ2เหมือนกันเด้ ชอบ2เหมือนกันนะคะ ชอบ2เหมือนกันนะคะ คือชอบบางทีเขาก็ชอบมาเด่นนะทุกคน นะเด่นนี่ก็21 25 28 51 54 58เรามี51 54 58แต่ว่าเราไม่มี21 25 28ไง แต่25นะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนนะสำหรับสาวลาวนะ สาวลาวก็ไปจีบยากนะคะทุกคน ไม่มีแรงแน่นอนค่ะสำหรับสาวลาวนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะ เอ๋นี่ <laughs> แต่แก้วชอบเป็นชุดนะ เป็นชุดนะทุกคนนี่ต่างกันเลข6กับเลข5แค่นี้นะทุกคน นะประมาณนี้แหละขอให้โชคดีนะถูกอย่าว่ากันนะคะขอให้โชคดีนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ